สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่า FC หายสงสัยทันทีนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หายสงสัย ทำไมวงลิเกของพระเอกถึงไม่มีงานจ้าง พอเห็นสิ่งนี้ตาสว่างทันที ป๊าด พี่น้องแม่นเห็นอีหยังน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจดังนะครับ เพจสบายดีแซ่บนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ทิ้งงานลิเก วงเล็บ ค่าจ้าง 170,000 บาท ที่ตระกูลตัวเองภูมิใจ มาเปิดวงดนตรี รับงานไม่ถึงแสน อิหยังวะ <laughs> นะครับ ก็คือทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ ถึงกับงงนะครับว่าทิ้งงานนะครับ วงลิเกของเจ้าของนะครับ ค่าจ้างนะครับ 170,000 บาท เพื่อมาเฮ็ดวงดนตรี ซึ่งรับงานบ่ถึงแสน อิหยังวะ ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ หลังจากนั้นนะครับ มี FC ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่ทางพระเอกลิเกอยู่ มีการเข้ามาให้ข้อมูลพร้อมนะครับว่าสาเหตุนะครับที่บ่มีงานจ้างก็เพราะว่าถ้าราคามันสูงขนาดนี้นะครับ เขาไปจ้างวงอื่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ แต่ต้องขอเน้นย้ำนะครับ พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำแล้วครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคน แล้วก็เรื่องค่าจ้างก็เป็นการเปิดเผยออกมานะครับ จากทางเพจที่เพิ่นโพสต์ แต่ว่าเฮาก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นบอกว่า แต่ก่อนนะครับ ไอ้จุดๆๆนะครับ ไม่เคยมี FC เล่นยี่เกก็ไม่มีคนดูเยอะขนาดนี้ พวงมาลัยก็ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ ของใช้ก็ไม่เคยได้ใช้ของดีๆ แพงๆขนาดนี้ กินดีอยู่ดีขนาดนี้จะปล่อยไปง่ายๆหรือนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า แพงกว่าศรรามน้ำเพชร รุ่งฟ้า กฤษดา บารมีอีกเหรอนะครับ เวทีก็เล็กกว่า ถึงว่าไม่มีคนจ้าง คุณภาพไม่สมราคานะครับ ท่านต่อมาบอกว่า บักลิเกขี้คุยนะครับ บ่มีไผจ้างมันดอกนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายพี่น้อง FC ท่านนี้บอกว่า ลิเกไม่ดัง ใครจะจ้างนะครับ เราเป็นคนชอบดูลิเก แต่ไม่เคยรู้จักคณะนี้เลยนะครับ FC ท่านนี้ก็ยืนยันนะครับว่าเบิ่งลิเกนะครับ มักเบิ่งลิเก แต่ว่าคณะของทางพระเอกลิเกท่านนี้ คือบ่เคยได้ยินชื่อ คือบ่รู้จักประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ FC ถึงกับหายสงสัยเลยนะครับ ว่าทำไมถึงไม่มีงานจ้าง พอเห็นสิ่งนี้นั่นก็คือราคาค่าจ้างนะครับ ที่บอกว่าค่าจ้าง 170,000 บาทนะครับ ถ้าราคาค่าจ้างขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลย ทำไมถึงไม่มีใครจ้างประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ